ยิบย่อย อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอวดทุกคนว่าช่วงนี้ของที่เราขาดไม่ได้พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนของเราคืออะไร
ค่ะ ดูดิน้องยิ้มด้วยละ
น่ารัก
วันไหนที่เราขาดน้องไปอะ
น้องก็จะบอกว่า you มาเรื่องยกดิหลังๆเจ๊ใส่แว่นไม่ใช่แฟชั่นนะจ๊ะ
สายตาครับทุกคน
สายตา
ถอดปุ๊บก็คือเบลอเลย ตอนนี้ไม่สามารถทักได้แล้วว่ามึงวันนี้กล้องมัวเพราะว่ากูนี่แหละที่มัว
ตามัวนี่ก็เลยแบบเออเอามาพกแล้วก็มาใช้ชิบหายใช้ดี
เออ
ต่อมาชิ้นที่สี่
ใหญ่มากแต่ว่ามันดูเท่มากความจำระยะสั้นแย่มาก ตอนเขียนเขินมากจะแอบอ่านให้ฟังบางอัน
อืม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 
อันนี้เป็นอันที่เราเคยคุยกันยิบย่อย
ยิบย่อย ยิบย่อยดูเป็นแบบว่าอันโบราณอะ
ฝากแบบจิบย่อยพยายามสร้างความอินเตอร์
ยิบย่อย ยิบย่อย อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอวดทุกคนนะคะว่าเขาแหละ
แย่
ยิบย่อย อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอวดทุกคนนะคะ ว่าช่วงนี้ของที่เราขาดไม่ได้พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนของเราคืออะไร
ค่ะ
ไม่เน้นเรื่องของ beauty โดยเฉพาะนะ แต่เราจะเน้นเรื่องของที่เราแบบหยิบจับใช้งานเยอะจริง
อืม
ๆ ตอนต้นปีค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ no spon นะคะทุกคน no spon
ซึ่งของทั้งหมดก็คงบ่งบอกชีวิตเราประมาณหนึ่งอะว่าช่วงนี้เรา
ว่าช่วงนี้มันเป็นยังไงเนาะ
โฟกัสกับเรื่องอะไร เริ่มต้นจากยิปซี่ก่อนเลยคะ
ไปไวๆเย้ ข่องชิ้นแรกนะคะ เบิกตัวของที่เปลี่ยนไปเพิ่ง add เข้ามากับชีวิตนะคะก็คือแว่น
ตรังตระแดงตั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 ง จริงๆ สมัยก่อนเนี่ยเจเขาเป็นคนไม่ใส่แว่นเลยเหมือนบีอาจจะติดใส่แว่นอยู่ช่วงหนึ่ง
ไม่ใส่มาเลย
แต่กลายเป็นว่าหลังๆเจใส่แว่นน่ะไม่ใช่แฟชั่นนะจ๊ะ
สายตาครับทุกคน
สายตาที่นางทำเลสิกมาแล้วอะเริ่มสั้น
สั้นให้น่ารำคาญ
สั้นแบบประมาณไหน
ประมาณร้อยหนึ่ง
ก็คือมากพอให้มันเบลอ
มากพอให้มองอะไรก็ไม่ชัดขับรถก็ไม่ดี <laughs> แต่ก็ไม่มากพอที่จะสามารถ
ไปทำอะไรได้
ไปทำอะไร
อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเจเลือกดีนะ เจเขาเลือกทรงแว่นน่ารักทรงแว่นเนี้ยรอดหลายคนนะคะ มันเหมือนจะไม่ถูกนะเนี่ย
อันนี้เหรอถูกไม่ใช่แบบ high-end ขนาดนั้น
เฮ้ยถ้างั้นบอกหน่อยดิว่าซื้อที่ไหน
ซื้อในท็อปเจริญ
เป็นหลักพันหรอ
ใช่เป็นหลักพัน แล้วก็ลองดูว่าเอ้ยทรงนี้ใส่แล้วมันโอเค แล้วมันก็ยังดูแบบไม่ได้เป็นแว่นสายตาขนาดนั้นน่ะ
ใช่ มันมีกึ่งแบบแฟชั่นเข้าไปแล้วมันใส่แล้วค่อนข้างเข้าได้กับแทบทุกชุด
สีก็คือเลือกมาแล้ว เพราะว่าตอนแรกไปลองแว่นกรอบดำอะ secretary เลยมึงแปลกๆ
อืม ถ้าทรงประมาณนี้บีว่ามันเข้าง่ายกับหลาย ๆ อันจริง ๆ นะ บางคนที่แบบอยากให้แฟชั่นไปเลยเป็นแบบเรียวหรือ cat eye ไปเลยอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้ากับการแต่งตัวที่ boy ขึ้นมา
อืม เข้ากับการแต่งตัว
boy ขึ้นมาไปไม่รอดแล้วเราต้องมานั่งคอยเปลี่ยนแว่นอีกอันนึงไม่ดี
ถือว่าใช้คุ้มมาก ถ้าเกิดวันไหนไม่อยากใส่แว่นอยากได้ลุคแบบไม่มีแว่นก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งตาเราก็เป็นคนตาแห้งง่ายด้วย จะค่อนข้างแบบรำคาญ แล้วก็ยังติดต่อเล็บ มันก็ทำให้การใส่คอนแทคเลนส์ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่จะให้ใส่แว่นทุกวันเราก็รู้สึกเบื่อเหมือนกัน ก็เลยจะเหมือนพยายามสลับสลับแว่น อันนี้ก็เป็นแว่นแบบทุกคนจะเห็นว่ามันฟ้าๆใช่ปะเขาบอกว่าเอาเป็นแบบตัดแสงสีฟ้าด้วยไหมคะ
ตัดไปเลย จริงตัดไปเลย ตัดแล้วใช่ปะ
ตัดก็เนี่ยมันถึงมีเหลือบๆอะไรเนี่ย
ตัดเลย
ซึ่งเจไม่ชอบอะโซ
ตัด blue light เจเข้าใจเจชอบใสๆแต่ว่าเจมันคุ้มกว่าเว้ยที่เราใช้งานสายตาเราจะเสียเอาอะ
คุ้มอีกแล้วเหรอ
เออฉันชอบความคุ้มมันอยู่ในเลือดฉันแล้วก็ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ นั่นแหละค่ะนั่นคือ item ชิ้นที่หนึ่งนะคะ พอถอดปุ๊บก็คือเบลอเลย เบลอไปเลยเบลอไปเลย
กล้องมัวเบ้าอะไร
ตอนนี้ไม่สามารถทักได้แล้วว่ามึงวันนี้กล้องมัวปะเพราะตากูเนี่ยแหละที่มัว
ตามัว Item ติดตัวชิ้นที่สอง
ที่ติดตัวที่สองต่อไปยังอยู่ในหมวดเดิมค่ะบอกไปแล้วก็คือ
เฮ้ยเขาพกคอนแทคเลนส์แล้วว่าแต่เป็นคอนแทคเลนส์สีนี่
เป็นคอนแทคเลนส์สีและจะเลือกใช้แบบ
เออ
one day เท่านั้นเพราะรู้สึกว่าจะใส่คอนแทคเลนส์ทั้งทีอะก็ใส่ให้มันดูมีอะไรไปเลย
เข้าใจ
มันก็จะเป็นเลนส์สายตานะคะสั้น หนึ่งจุดสองห้า ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะอันนี้ก็น้ำตาเทานะคะซื้อจากในเว็บต่างๆนะคะเป็นของเกาหลีอืมโอเลนแบ็คพิงไงไม่ใช่แบบยี่ห้อนิชนิชที่อันนั้นเจ๊ก็กลัวเหมือนกันแต่ไม่ได้พกทั้งแผงนี้นะคะจริงๆแล้วทุกวันอาจจะพกแค่คู่เดียวเผื่อมันแบบโอ้ออกไปแล้วอยากสวยจริงๆอะวันนั้นก็คือจะใส่ไป
เกาหลีเหรอใช้ได้ใช่ปะต้อง ได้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  จะจบไปในความรู้สึกของคนที่เคยใส่เลนส์มาก่อนตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะแล้วก็พอทำ
เลสิกไปแล้ว
เลสิกไปแล้วอะพอเราจะมาใส่เลนส์อีกทีนึงอะมันจะรู้สึกแย่มากนะ
tolerance เราไม่เหมือนตอนก่อนเราทำเลสิกเจมีสมมติฐานว่าเพราะตาเรา
เออ
actually บางลงแล้วจริงๆเหมือนโดนเฉือน
อ่ะโอเคมันทำให้เราเหมือนกับว่ารู้สึกเยอะกับการที่มันมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในตาเงี้ย
เออ ใช่แล้วก็ทำให้ตาแห้งง่ายด้วย
ปกติการใส่เลนส์ก็คงไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดเราดัดขยี้ตาบางคนก็บอกขยี้ตาแรงกระจกตามันครูดอะ
ก็เป็นได้
สมมติน้ำฝนหยดใส่คือเหมือนตาเรามี opening ปุ๊บอะมันก็อาจจะติดเชื้อได้จะเจ๊แบบจากที่ใส่เลนส์ไม่เป็นอะไรถ้าเกิดตาเจ๊มี
เออ โอเค
opening เจ๊ใส่เลนส์ก็อาจจะไม่โอเค
ก็อาจจะติดเชื้อได้
ใช่มันเกิดขึ้นได้จากหลายอย่างมากๆคือจังหวะด้วย จังหวะหัวใจ
จะรู้จัก
สาม
เจนซีไม่รู้จักแล้ว
ชิ้นที่สาม
เชื่อป่ะตึกตักตุกตักตึกตัก
อยากรู้จักก็ เนี่ย search ต่อจาก
ไปดูพี่บีนะคะ
YouTube แต่ดูเพื่อรอให้มันจบๆไปเรื่องนึงอะ
โอเคค่ะชิ้นต่อไปอย่างรวดเร็วชิ้นที่สามแล้วให้ทายว่าคืออะไรอยู่ในมือฉัน
ยาดมเห็นละ
ไม่รู้เลย
มันเห็นก่อนนะเธอ
ยาดมดูดิน้องยิ้มด้วยล่ะ
น่ารัก
แล้วน้องเป็นสีอะไร baby blue
สี ฟ้า baby blue มันเป็นอะไรกับสี baby blue เนี่ย
แบบ
ชอบใช่ไหม
มีร่างนั้นอยู่ตลอดไม่เสื่อมคลาย
ดี ใช่โดนเก็บเอาไว้ข้างในจ้า
เมื่อก่อนไม่เคยเห็นเจพกยาดม
ใช่
เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้
เพราะวิงเวียนจ้ะ
เขาวิ่งเวียนมีช่วงหนึ่งเป็น panic ตอนเป็น panic เป็นในรถแล้วช่วงนั้นยึดติดมากหนึ่งในอาการตอนเป็นมันเหมือนคนจะเป็นลมด้วยตัวเย็น flash cold flash ไม่ใช่ hot flash เย็นวาบแล้วรู้สึกแบบเหมือนจะเป็นลมเวลาใช้อันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นการ
เออ
connect ของสมองอะว่าพอใช้อันเนี้ยแล้วรู้สึกดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าทุกครั้งที่เริ่มจะเป็นใช้เราจะรู้สึกว่าฉันจะโอเคซึ่งไม่ได้มีการ
อ่ะ
scientifically แบบ link หรือ proven เลยว่ามันช่วยแต่มันเป็นเหมือนจิตเรามันบอนไปเองว่าเวลาเราเห็นเขาอยู่ในเนี้ย
I'm gonna be okay
แล้ววันนั้นจะไม่มีอาการวันไหนที่เราขาดน้องไปอะ
น้องก็จะบอกว่า you gonna be okay
แล้วยึดติดแค่ไหนรู้ปะคือไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้ออะไรนะ
เฮ้ยอยากใช้อะน่ารักจังเลยอะ แต่มันยิ้มอะ
comforting ปะล่ะ
ใช่มันให้ความรู้สึกว่า you gonna be okay ฉันอยากใช้บ้างฉันอยากได้บ้าง
ก็เลยติดน้องเขามากเลยนะคะน่ารั
น่ารักอะอยากใช้บ้างอะอย่าไปหาดีกว่า
ก ก็เลยพี่โอเค
โอเคใช่อันนี้คือชิ้นที่สามแล้ววะ
รวดเร็วมาก
ต่อมาชิ้นที่สี่
ชิ้นที่สี่โอ้ยเลือกไม่ได้อ่ะอันนี้ก็ได้หนังสือ
เชี่ยหนังสือมีเล่มเดียวกัน
จริงปะเนี่ย
เล่มนี้นี่เล่มนี้อยู่ในนี้เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ่ะชิ้นที่สี่ก็คือหนังสืออะไรก็ได้ อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่พกทีละสองเล่มแน่นอนเพราะมันหนักจะติดกระเป๋า
เออ
คือทุกวันเราจะมีกระเป๋าเล็กอันหนึ่งที่จะใส่ของเล็กกับกระเป๋าใหญ่อันนึงเพราะว่าเผื่อกระเป๋าเสริมเนาะซึ่งกระเป๋าเสริมมันก็จะใส่พวกหนังสือเป็นมาสักพักแล้วตั้งแต่เป็นช่วง
เออ เออ เออ
panic เนี่ยแหละพยายามที่จะ spend time กับมือถือให้ลดลงถือตั้งไว้เป็นเหมือนแบบ
อืม
goal แล้วทีนี้พอมันว่างเวลาเราว่างเราชอบติดเปิดเข้าไปดูแล้วก็ไถทั้งๆที่มันไม่มีอะไรจะให้ดูแล้วอะ
เข้าใจเออ
จะรู้สึกว่าแบบอยากลดไม่ได้บอกว่าเลิกนะอยากลดนิสัยประมาณนั้นจังเลยพอรู้สึกทำไปแล้วมันดูไม่น่าจะดีกับเราเท่าไหร่แล้วมันให้
ลดโดสลดโดส อ๋อ
input ที่กระจัดกระจายและ chaotic อะก็เลยพยายามเหมือนหันมาแอนะล็อกมากขึ้นช่วงนี้เลยเป็นช่วงที่ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีเนี่ยได้อ่านหนังสือเยอะขึ้น
สมัยก่อนเวลาเราอ่านหนังสือทีแม่งจะต้องจริงจังอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ละ
เออแต่เดี๋ยวนี้
พอดีเมื่อกี้ยิปโซบอกเลยว่าเรามีหนังสือเล่มเดียวกัน เดี๋ยวเราค่อยไปพูดใน part ของยิปโซดีกว่าอันสุดท้ายอันที่ห้าแล้วนะคะ
ได้เลย โอเค
เป็นอันที่เราติดมากๆก็คือเล่มนี้ ซึ่งมันไม่ใช่หนังสือนะคะ มันคือสมุด สมุดโน้ตนะคะ เป็นเพราะว่าสืบเนื่องมาจากภาวะอันเดิมเลย
แพนิค
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เรากินยา แล้วมันต้องปรับกับยาใช่ไหมแล้วมันมีปัญหาเรื่องความจำเป็นอย่างมากเว้ย
อ่ะ ต้องจด follow up
ลืมเหมือนบางทีจำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ความจำระยะสั้นแย่มาก เวลาเราจะไปเจอหมออ่ะมันจะเป็นหลักเดือนเนาะบางทีเรากลัวเราลืมว่าเฮ้ย
ถึงเวลาเราไม่รู้จะเล่าอะไรเขาฟังเออ
ภาพรวมใช่ภาพรวมของเราเป็นยังไงเพราะเราเอ๋อมากนะคะช่วงนั้นก็เลยจะเอาไว้เหมือนจดไดอารี่แต่ละวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ เออ
จดละเอียดเลย ความรู้สึกไปไหนมาโน่นนี่นั่น อย่างสมมติบางวันอย่างเงี้ยคุยกับโซหรือคุยกับเพื่อนหรือไปเจอพอดแคสต์อะไรแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบเฮ้ยอันนี้ดีจังเลยอะอยากจะเก็บไว้แล้วไม่อยากลืมเลยอะจะจดเข้ามาในนี้จะแอบอ่านให้ฟังบางอันอันนี้เป็นอันที่เราเคยคุยกันเรื่องเกาะเชือกจำเกาะเชือกได้ปะ
อืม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  อ่ะเล่าเลย
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเขียนเอาไว้นะคะ Every step any step that you will take ขอให้การตัดสินใจที่เลือกนั้นเป็นทางที่ใจดีกับตัวเองวันนั้นมี
อืม
long talk กับยิปโซมาเพราะเพิ่งเจอปัญหาคล้ายๆกัน อุ้ยอันนี้อันนี้ดี มีวันหนึ่งเป็นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหมอันเนี้ยเพิ่งเขียน
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมีช่วงเวลาว่างเยอะนะเป็นไม่สบายต้องพักตัวตกตะกอนอยู่บ้านนะคะ
เออ
เลยเขียนข้อดีของฉันซึ่งตอนเขียนเขินมาก ตอนนั้นน่ะที่เริ่มลองเขียนดูเพราะว่าไปฟังพอดแคสต์อันหนึ่งมา แล้วอยากจะฝึกเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะรู้สึกว่าทำยังไม่ค่อยเก่ง ดีขึ้นแล้วแต่ยังไม่ค่อยเก่ง ก็เป็นเรื่องของการ reassurance เรื่องของ self worth หรือว่าความมั่นใจในตัวเองที่ลึกๆกับการเห็นคุณค่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเขียนออกมาตอนเขียนก็จะจั๊กจี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยถนัดกับการแบบชมตัวเอง ในรูปแบบที่คอนกรีตอะคือคิดอะมันมีระลึกนะ
เข้าใจ
แต่พอมันออกมาเป็นอะไรที่มันชัดอะมันจะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเว้ยซึ่งมันจะเขินๆหน่อยสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยทำซึ่งเราก็จะไม่อ่านให้ฟังนะคะ ว่าเขียนว่าอะไรบ้างอันนี้ไม่ใช่การ manifest นะประมาณนั้นค่ะจบแล้ว
มีอีก way หนึ่งของบีอะในช่วงผ่านมาไม่ได้แบบจริงจังแบบอย่างนี้นะ แต่ว่าบิ๊บมี list ออกมาเป็นข้อไม่ดีของตัวเองบิ๊บมองว่าการ list ข้อไม่ดีของตัวเองออกมาเป็นหนึ่งใน ritual หรือว่ากระบวนการในการแสดงความรักถึงตัวเองเช่นกัน คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ในสังคมของคลื่นหรือกระแส ของการที่พยายามให้คนหันกลับมารักแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเอง แต่การตีความการรักแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองของแต่ละคนแม่งบางทีมันก็มันเหมือนมันไม่ครบเป็นวงกลมอืม
อาจจะเป็นแค่มุมเดียว
คืออย่างเจเจที่เจเจลุกขึ้นมาเขียนข้อดีของตัวเองแบบนี้เพราะว่าเจเจรู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นคนที่ขาดตรงนี้ก่อนที่เจจะรู้ว่าเจขาดการที่ว่าเฮ้ยเราให้เครดิตกับตัวเองบ้างเพราะเราเป็นคนไม่ให้จริงๆมันเหมือนกับเจก็ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ตัวเองในทางด้านมืดและด้านสว่าง
ในด้านในด้านไม่ดีเรียนรู้มาเยอะ
มาหมดแล้วเราเริ่มต้นโดยการที่เราไม่เคย acknowledge ส่วนที่ไม่ดีของตัวเองจริงๆเลยนะส่วนที่ไม่ดีของตัวเองที่เรายอมรับกับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องยอมรับกับคนอื่นเรากระโดดข้ามไปเป็นมองแต่ข้อดีของตัวเองเลยอะ
ก็ไม่น่าจะ healthy
มันไม่ใช่ act of love
เออ
มันไม่ใช่การกระทำที่แสดงออกการรักตัวเองจริงเพราะว่ารักตัวเองจริงคุณจะไม่ฝังกลบด้านที่แบบไม่โอเคของตัวเองแล้วก็รอให้มันเหมือนกับมันแบบเป็นหนองขึ้นมามัน
อืม เป็นสิวเหรอ
ใช่เข้าใจว่าของบีเหมือนกับบีค้นเจอไม่ใช่ค้นเจอหรอกจริงๆมันก็อยู่ตรงนั้นตั้งนานแหละแต่เราต้องคอยเผชิญหน้ากับด้านที่เรารู้สึกว่าเรายังปรับปรุงได้อยู่การที่เราเขียนข้อเสียตัวเองออกมาอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองและกล้าแสกหน้าตัวเองอย่างชัดเจนอะเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะตัดกำลังใจแต่เราทำเพื่อที่ว่าเราจะไม่หนีตัวเองอะไรก็ตามมันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่บีเจอกระบวนการเจอสถานการณ์เจอหลายอย่างมากที่คนส่วนใหญ่จะมองแต่คนอื่นแล้วไม่มองตัวเองบางทีแม้แต่เรื่องบางเรื่องที่เราไปเจอคนอื่นมาที่เราเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้แล้วเราเจ็บนะเว้ย
เออ
บางทีมันย้อนกลับมาให้เราดูตัวเองเลยนะว่าอ้าวอ๋อเขาเขาไม่ได้คิดในมุมเราเขาคิดในมุมเขาอย่างเดียวก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะจดเข้าไปในสมุดโน้ตของแต่ละคนได้เหมือนกันนะคะก็เนี่ยแหละค่อยๆทำความรู้จักตัวเองไปเจเขาทำมาแล้วเจเขาไม่เผชิญหน้ากับ dark side อะไรบางอย่างของตัวเองมาซะจนมันเหมือนมันตกตะกอนมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่ว่าเขาทำการบ้านมาก่อนก็ลองดูอะไรที่มันแบบ
อืม
balance balance ระหว่างสองด้านไปอ่ะมันจะดีกว่า
อย่าทำด้านเดียว
ไม่เห็นข้อดีของตัวเองเลยเราก็ไม่มีกำลังใจในการไปต่อเพราะฉะนั้นมันต้องมีทั้งดีและทั้งเสียแล้วเราเอาออกมาแบมันด้วยกันแล้วก็ให้น้ำหนักกับด้านดีให้มากกว่าลดน้ำหนักกับของเสียอย่าลืมด้านใดด้านหนึ่งดีมากเลยขอบคุณมากที่เอามาโชว์นะ
เย
thank you จริงๆชอบมากชอบมากมามาถึงห้ามันเป็นห้าเพราะว่าเห็นว่าเธอห้าฉันก็เลยหาจากห้า
้ เธอไม่ต้องห้าก็ได้ เธอหกเจ็ดแปดก็ได้
ไม่ได้ ของพกจริงๆตอนนี้คือเราไม่ถึงขั้นว่าเอะอะพกลงไปในกระเป๋าเล็กนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่เราหนึบมือช่วงหลังๆมากที่สุดพูดตรงๆเลยว่ามือถือลดลงเยอะมาก
อืม หนึ่งมือ เฮ้ย ดี
เพราะว่าแบบหลังๆมันเหมือนมันวุ่นวายตอนแรกอะมันจะมีเฟสที่บีเจอเรื่องของความวุ่นวายทางจิตใจเรื่องของคนเรื่องของอะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราติดกับตรงเนี้ยแล้วเราก็พยายาม
เออ อืม
distract ตัวเองไปเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ในมือถือมันเต็มไปด้วยแบบอย่างที่เจ๊บอกอะแม่งยิ่งดูยิ่งแย่เหมือนกับไม่ได้ดูคนอื่นเลยนะคือบางทีแม้แต่การเล่นเกมหรือว่าการเปิดหน้า explore ไปเรื่อยๆหรือเปิด
เออ
Pinterest ไปเรื่อยๆมันเหมือนกับเราไม่อยู่สักที่กระจัดกระจายไปหมดอะมันทรมานพอถึงจุดนึงมันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นก่อนก็คือมันมีเรื่องเกิดขึ้นกับบีที่ทำให้รู้สึกว่า
ใช่ มันไม่
เรื่องแรงๆอะที่เกิดขึ้นซะจนเรารู้สึกว่าไม่แล้วอะอันนี้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะก็เลยลดลงมาเยอะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ต้องกลับไปเพื่อไปทำงานเบียใช้มือถือเบียส่วนใหญ่ในเรื่องของการทำงานซะเยอะแล้วมีการโทรคุยกับเพื่อนโทรคุยกับเจ๊โทรกับพ่อแม่แต่จะไม่ค่อยเน้นการคอยนั่งแชทเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นสิ่งที่เข้ามาแทนบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ดูแบบเซนมากอะไรมากนะก็คืออีนี่กลับมาสิ่งที่หลังพกติดมือกลับมาล่าสุดเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ
อืม อืม อืมอืม
มีเกมนี้เหมือนกัน แล้วเขาเป็นคนเวลาเล่นเกมแล้วเขาจะจริงจังเหมือนกับว่าเขาว่าเคยไปโหลดเกม Harvest Moon มา คือเราเองเคยเล่น
อืม
Harvest Moon ตั้งแต่เด็กมันสนุกมากเลยเนาะตอนนี้มี
ใช่ใช่
Harvest Moon ใน Switch แล้วนะ อันใหม่มันดูเหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนมันก็เลยบอกแม่งเบื่อมากเลยอะแกทำไงดีวะแม่งไม่หนุกเลยมันมีอะไรแบบที่สนุกกว่านี้ไหมบอกเออถ้าเกิดอยากเล่นแนวนี้อยากเล่นแนวชิลมากขึ้นใช่ไหมก็ Animal Crossing ก็สนุกนะมันเป็นเกม
อืม
Animal Crossing อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวฝากหมีขึ้นให้หน่อยเป็นอย่างนี้ คือแบบว่า Animal Crossing เนี่ยจะเป็นเกมแบบใช้ชีวิตเราจะมีความกวนตีนของตัวละครต่างๆที่ชอบพูดอะไรประหลาดๆออกมา
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นแบบ therapy ประมาณนึงพอเพื่อนมันเริ่มเล่นเสร็จปุ๊บเวลามันเล่นเกมมันเป็นคนจริงจังก็จริงจังถึงขั้นที่ว่าโทรหาตลอดมึงทำอย่างนี้ไงวะมึงถ้าเกิดกูอยากได้ดอกนี้ทำไงวะมึงทำไมไม่ได้วะทำไมบ้านกูยังไม่สวยวะซะจนจากไอเนี้ยมันจอดทิ้งค้างเอาไว้นานมากๆแล้วอะคือบีไม่ได้แตะแล้วอะกูก็หยิบมันขึ้นมาเสียบสายชาร์จหลังจากที่มันนอนตายอยู่หลายเดือนอะเพื่อที่จะมาเล่นกับมันแล้วเล่นกับมันเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็คือตอนเนี้ยเล่นถึงขั้นต่อออนไลน์ปกติไม่เคยต่อออนไลน์สุดท้ายตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าเฮ้ยเอากลับมาเล่นตอนนี้มันก็
<laughs> โถ
therapy ดีแทนที่เราจะไปนั่งแบบไถมือถือตอนก่อนนอน
เออ
แน่นอนว่าอันเนี้ยมันก็ยังไม่ดีเท่ากันสวดมนต์นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คือเป็นความผ่อนคลายอะตกปลาไปอะไรไปอย่างเงี้ยด้วยตัวเนื้อเกมที่เราเลือกเล่นอะมันไม่ใช่เกมที่ทำให้ใจมันแบบทรมานหรือใจมันวุ่นวายมากเลยไงคะมันเป็นแบบเกมแบบรักสงบอะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้รอดูมันโตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถึงมันเป็นเกมแต่อย่างน้อยมันก็ single task นะมันก็ยังอยู่กับ
ใช่อะไรอันใดอันหนึ่งใครที่รู้สึกว่าวุ่นวายกับเรื่องโซเชียลหรือมือถืออะไรมากมาย
อันหนึ่งอะ
ไม่ต้องกระโดดไกลก็ได้ ไม่กระโดดไกลไปถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปเปิดหนังสืออ่านเลย หรือฉันจะต้องอะไรไปเลย คือคุณสามารถมีช่องทางตรงกลางอะโดยการที่มันมีความแบบเร้าใจนิดๆแต่ว่ามันต้องเลือกแค่นั้นเองเลือกเกมอะว่าอย่าไปเลือกเกมที่แม่งโอ้โห
เออ
ยิงแบบขับรถแข่งอะไรเงี้ยก็เลือกเกมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
เออ
อันนี้คืออันที่หนึ่งที่พกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ติดมือมากขึ้น คือกอดเอาไว้มากกว่ามือถือเยอะอะหลังๆชาร์จไว้ อันนี้ต้องเต็ม แล้วก็อันที่สองเมื่อกี้ที่เจพูดไปแล้วคือหนังสือเทียบเท่ากับเวลาพี่ไปคิโนะพี่ก็ชอบให้เขาห่อปกกระดาษไม่อยากให้คนแม่งคอยมานั่งดูเธออ่านอันนี้แล้วหรอดีแล้วจะคือขี้เกียจ make conversation
อ๋อแบบแบบแบบปิดไปเลย
ฉันเป็นคน private ไม่ใช่หนังสือโปนะทุกคนแต่ว่ามันคืออ่ะฉันดูเลย
อ่ะเล่มเดียวกัน
มันคือเล่มเดียวกันที่อยากจะเอามาอวดนี่
เล่มนี้ค่ะ
เป็นหนังสือที่บีอยากซื้อมานานมากแล้ว แล้วเคยแบบเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังเต็มไปหมดแต่ไม่ยอมซื้อสักทีเพราะรู้สึกว่าหนังสือที่บ้านยังอ่านไม่หมด แต่ตอนนี้คือไม่แคร์แล้วที่บ้านจะอ่านหมดหรือไม่ก็คือจะซื้อจะเอา
เออ ค่ะ
ก็คือเมื่อแมวของคุณ
เมื่อแมวที่บ้านคุณพันตัวมาเป็น
Life Coach
ค่ะ
หน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักครับ มันไม่ใช่ทำเป็นกิมมิค มันเหมือนเวลาเราอ่านจากมัน เรารู้เลยว่า เฮ้ย เราเรียนรู้จากความเป็นแมวได้จริงๆอะไรเงี้ยเนี่ยเด็กกะว่าจะเปิดหน้าหนึ่งออกมาให้เล่าให้ฟังเหมือนกัน เพราะตอนนั้นมีทำช่วงดีเจแล้วแบบเหมือนกับว่าบีก็เปิดอ่านให้ไปฟังบทหนึ่งมาเปิดสุ่มเปิดไพ่แต่เป็นเปิดบทใช่ยังไงเดี๋ยวเราจะมาเปิดบทหนึ่งสุ่ม
คืออะไร อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ่ะลองสุ่มนะคะฟรึบ
นี่
มา
อันนี้อาจจะเป็นสำหรับยิบย่อยวันนี้นะคะ
ได้
เขาบอกว่าแมวของคุณกล้าที่จะร้องขอทุกครั้ง เขาบอกว่าในสายตาของแมวทุกสิ่งเป็นของพวกมัน
เป็นของพวกมันซึ่งก็น่าจะจริง
เขาบอกว่าอย่างที่เห็นไปแล้วเมื่อเราระบุกำหนดและแสดงความปรารถนาอย่างชัดเจน บางครั้งเราก็ต้องการเครื่องมือ สิ่งกระตุ้นและความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการเหมือนเวลาคนเรามันตั้งโกอะไรบางอย่าง เราจะต้องชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการเข้าใจปะคือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือปีเตอร์เองนะเหมือนกับว่าชีวิตเราไม่ดีอย่างนี้เราไม่พอใจแต่เราอะถ้าเกิดถามว่าอ่ะงั้นจะเอาอะไรไม่รู้
อือหือ
ก็แค่อยากให้ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรแต่รู้ว่าไม่อยากได้อะไร
ใช่มันเหมือน มันเป็นวิธีของคนที่ไม่กำหนดความต้องการของตัวเอง
อืม
และนี่ก็จะเป็นวิธีของคนที่ไม่เคยเต็ม เพราะว่าเราจะรู้แค่ว่าอันนี้ไม่อยากได้ไม่ใช่ก็แค่ไม่ใช่ก็แค่ไม่ใช่เราไม่มีเหตุผลให้ตัวเอง
อ๋อ
อันนี้บีไม่รู้นะบีรู้สึกว่าบีตีความจากแค่สามประโยคเนี้ยเพราะฉะนั้นบีเดาว่าสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าเราต้องกำหนดแล้วก็แสดงออกถึงความปรารถนาของเราชัดเจนไว้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตตราบใดที่มันเป็นความต้องการที่มันไม่ได้ทุเรศอ่ะเออ
โอเค อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่กับใครอะเนาะ
เออใช่ อันนี้เขาบอกบางครั้งบ่อยครั้งเราไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานปัญหาส่วนตัวทำไมถึงไม่กล้า
อืม
เป็นเพราะเราละอายหรือว่าเรากลัวจะโดนปฏิเสธ หรือกังวลที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
อืม
คือเรายิ่งอยู่ในสังคมแบบเนี้ยเราจะมีภาพอะไรบางอย่างที่เราอยากจะให้คนเขาคิดว่าเราเป็นแบบเนี้ยความ strong ความอะไรบางอย่าง
เออ
หรือว่าความแบบ handle ตัวเองได้ ความไม่ลำบากหรืออะไรก็ตาม
อืม
มันทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบเฮ้ยแสดง moment ที่อ่อนแอออกมา
อืม
หรือบางคนก็แค่รู้สึกแย่ที่ต้องมานั่งขอคนอื่นอ้อนวอนคนอื่นเขาบอกแล้วยิ่งความละอายใจเนี่ยมันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อเป็นปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
เราไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือเพราะเราหยิ่งยโสแถมทะนงตนแบบผิดๆแต่แต่
แต่ แมว
แมวของคุณร้องขอสิ่งต่างๆ ทุกอย่างมันจะเรียกร้องเมื่อมันหิว
มันจะ เมื่อมันหิว
อยากเดินเล่น อยากกอดแม้แต่ตอนที่คุณนอนหลับอยู่
อยากกอด
มันก็จะปลุกมึงอ๋อมันไม่ได้พูดมึงนะ
พวกคุณ
ยังไม่ละอาย เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะทำตามความต้องการของมันในขณะนั้น แต่เขาคงไม่สุดโต่งขนาดนี้นะคะยิ่ง
ใช่ใช่อย่าไปทำขนาดนั้นเนาะ
ใช่ยิ่งโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเงินนี่เป็นเรื่อง sensitive มากๆนะคะสิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดคือเมื่อคุณเอ่ยปากขอจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ทั้งโลกนี้จะช่วยคุณได้หมดนะแต่มันจะมีบางคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ บ่อยแค่ไหนที่เราได้ยินคนอื่นพูดว่าแต่เธอน่าจะบอกฉันนะทำไมตอนนั้นไม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อ่ะก็จริงนะ
บางครั้งทางออกที่ง่ายที่สุดอาจจะเป็นการร้องขอก็ได้นะคะ
จงกล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือบางคนยินดีที่จะช่วยคุณเพราะรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าของของพวกเขา
คุณเห็นคุณค่าของพวกเขาอ่ะ อันนี้คือชิ้นที่สองใช่ปะชิ้นที่สามชิ้นที่สามมีหลายชิ้นนะคะ ช่วงนี้ฮอตฮิตมากกับชีวิตนะคะคือ
ฮะ อ๋อกลับเข้าสู่เฟสนี้เหรอ
เฟสนี้กูไม่อยากจะติดมือเลยแต่ติดมาก
ไม่อยากจะเข้าเลย
คือยาแต้มสิวทุกคน
ต่าง
บางอัน work ไม่ work อะไรยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกัน เพราะว่าส่วนตัวก็คือใช้หลากหลายยี่ห้อนะคะ
ๆเออ
มีทั้งเจลที่เหมือนกับเป็นเรื่องแบบรอยแผลเป็น แล้วก็นั่นเพราะว่าช่วงนี้สิวแบบนี่ก็คือกบอยู่เห็นปะ
เออตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพราะช่วงหนึ่งโซแบบไม่มีเลย
เดือนหลังๆมั้ง
หรอเพราะฝุ่นเยอะด้วยปะช่วงเนี้ย
เป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนเป็นหลักของมีฮอร์โมนเป็นหลัก แต่ก็ค่อยๆหาทางปรับตัวกันอยู่ค่ะ ก็คือยาแต้มสิว is my friend right now นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจริงๆ คือที่แปะสิวแต่ว่าไม่ได้เอาลงมา
ก็ถือว่าอยู่ในหมวดเดียวกัน
ใช่ แต่ว่าใช้อันนึงอยู่ดีมากเลยอะจำชื่อไม่ได้ แต่มันเป็นสีอารมณ์ออกสีเขียวเข้มกับสีขาวตัดสลับกันนะคะ เป็นแผ่นบางๆ แปะแล้วแบบเนียนมากชอบมาก ก็คืออันนี้ชิ้นที่
สาม
สามต่อมาชิ้นที่สี่สิ่งที่พกก็คือ เจ้าเฟือก
ใหญ่มาก
บอกเลยว่าเจ้านี่เป็นรองเท้าสไตล์เฝือกอ่อนนะคะ ที่พกไม่ใช่อะไรเพราะต้องติดขาไว้ ใครได้ดู อี พี เรื่องบ้านอะคือตกบันไดตอนปลายปีที่แล้ว
เออ
แล้วก็เอ็นอะมีปัญหาก็เลยกลายเป็นว่าต้องคอยใส่ไอ้เจ้าเนี่ย
ค่ะ support ไว
เวลาที่เดินไปข้างนอก
้
ตอนแรกต้องใส่ในบ้านด้วยนะ นี่ได้มาจากเพื่อนอีกทีนึง เพื่อนที่เล่นเกมเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนแบบใจดี เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูเพิ่งหา มึงเอาไปใช้ก่อนเลย
อ๋อเพื่อนเป็นมาก่อนก็เลย
ใช่เอ็นขาดเขาเอ็นขาด แล้วก็ เพิ่งเป็นมาแล้วคราวนี้พอมันหายเสร็จก็เออเอาไปใช้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเอามาคืนจริงๆอันนี้ก็ไม่ถูกนะแพงอยู่แต่ว่า
เออ ฉันเห็นเธอใส่เดินข้างนอกฉันว่ามันดูเท่มากเลยอะ
เหมือนโรโบคอปแต่มันช่วยได้ดีมากค่ะ
ป๊อป ใช่ปะ
ชิ้นสุดท้ายที่พกแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นหวีที่ได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งที่ไปเรียนด้วยกันนะคะ
ฮะ
บิเรียนคอร์สเนี่ยเราเจอ
รู้แต่ทำไมถึงเป็นไอเนี่ยไอ
ไม่รู้คือเราเจอกันแบบไม่เยอะเรายังไม่ได้รู้จักกันแบบดีมากเรายังไม่ได้คุยอะไรแต่ว่าคือเขาแบบเขาน่ารักเขาก็ซื้อแบบมาให้ยิบซื้อนี่มาให้ขอบคุณมากนะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรา interact กันตอนที่เราเรียนด้วยกัน
เออ
ซึ่งจะบอกเลยว่าต่อให้มันไม่ใช่เราเลย เพราะว่าบีเองเป็นคนที่หนึ่งเลย เราไม่ได้ชอบ Sleeping Beauty อ่ะ
ใช่ก็ที่กูกำลังจะขัดก็คือเนี่ยแหละ
บีก็เลยแบบเออเอามาพกแล้วก็มาใช้ชิบหายใช้ดี
เออ หรอ
ใช้ดี ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่มันใช้ไม่ดีบีจะไม่นั่นนะ แต่มันไม่เจ็บเลยจริงๆอะเจ๊มันยากมากที่จะหาหวีที่ไม่เจ็บอะไม่เคยใช้อเวด้าใช่ปะแต่มันหนักกว่านี้
ใช่
อันนี้เบาแบบจะถือดิเบาเล็ก
เบามาก
ดึงได้ แต่ต่อให้ดึงบีก็ไม่เจ็บ
ไม่กล้าดึง
คือมันมันไม่ค่อยเจ็บ
ดูสไตล์แล้วน่าจะเป็นตระกูล Tangle Teezer แต่ว่าไม่เห็นยี่ห้อนะคะเขียนว่า Wet Brush หวีผมเปียก
ใช่ปกติแล้วบีจะต้องเจ็บแล้วเนี่ย แต่ว่านี่ก็คือแบบสบายมากเลยบีชอบมาก คือโดยรวมบีจะชอบเบลกับชอบจัสมินชอบมูหลาน
มาถึง Disney Princess ในดวงใจของคุณ
ใช่ เจเจชอบแอเรียลกับชอบใครอีกนี่ดูดิผมบีสวยแล้วอะ
เอามายืม ช่วงนี้ผมเธอดีมากๆเลยอ่ะ
ดีขึ้นก็สาธุจริงๆ
อ๋อ
คือแบบ appreciate มาก
เอ้ยสนุกอ่ะ
ใช่ไหมมันรู้สึกดีใช่ปะ
ไม่ติดอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ใช่มันรู้สึกดี ฉันก็เลยชอบอันนี้
จบค่ะ
จบแล้วก็ของพกในช่วงนี้นะคะ ทุกวันนี้ทุกคนติดอะไรกันบ้าง ใช้อะไรกันบ้าง อย่าลืมสังเกตตัวเองกันนะ บางทีถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เราพกแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยติดไปชีวิตฉันแย่จังฉันหม่นหมอง
อืม
ถ้าเกิดฉันติดอันนี้น้อยลง มันอาจจะดีขึ้นไหม ก็ลองปรับปรับดูได้นะคะเอาของพวกเราดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องยาแต้มสิวอันนี้ก็คือไม่ต้องดูเป็นตัวอย่าง ถ้ามีแล้วค่อยทำประมาณนั้นนะคะ ลองดู
อะไรอ่ะ
ผมมันแยงขึ้น
ผม เนี่ยความน่ารำคาญของการใส่แว่นมันมักจะมีผมข้างที่ชอบกระเดิดออกมาแล้วก็เป็นคนชอบทา
สลับสลับ
body oil ใช่ปะแล้วเวลาจับโดนนิดนึงมันก็จะเป็น
เละไม่เป็นไรนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องพกเพิ่มเติมก็คือที่เช็ดแว่นนะคะ ยังไงพวกเราวันนี้สองคนหมดแล้วนะคะกับของพกที่อยากเล่าให้ฟัง ใครอยากดูเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
คอมเมนต์มานะคะ
เจอกันใหม่คราวหน้ากับ
กับยิบย่อย
ยิบย่อย